สวัสดีครับ
เจ้าภาพใน
สวัสดีพี่น้องครับ งานเข้าอีกแล้ว
วันนี้จั
นะครับ
งแม่นดี
หน้าดินก็แบบนี้แหละครับพี่น้องคนอยู่สะดวกแต่ว่าฮะ
ล้นเหลือหลา ย
เวลาถึงรถหนักนะครับ
ไม่ม
ฟรีไข่ลอยเลยพี่น้อง
ความวุ่นวา
กำลังให้เพิ่นดึงเข่าหลังเวทีครับ
ย คน
ตอนนี้ลงของหมดแล้ว
ที่เมา เราและยาคน ที่เมา เราและยา ภาระ ที่ส่งบุญสิส่ง ไป ภายหน้า
ตอนนี้จอติดเสร็จแล้วครับฉากติดเสร็จกำลังติดไฟนะครับ
อายุ และวันนา
แป๊บหนึ่งก็ได้เช็คเสียงเช็ค sound อีหลามาพอดี
สุขาภาลา ปฏิภาณ สุขาภาลา ปฏิภาณ
โอ้ยได้ได้คุยกับผู้สาวเสื้อแดงเนาะพี่น้องเรายัง
ราชสารจงบัดดล
ทำทายางสากคนก่อนหาคนคุยน้ำพี่น้องครั้บ
ด วยกุศล ทานวันนี้ ทานนี้มาเท่าใด
ป้าสวัสดีครับ
จะมาใหม่
กำลังอียางเลาะนี่แม่ผู้สาว
มากกว่าเดิมจ้า
เสื้อแดงๆนี่เลาะทำทาหาคนเว้าน้ำนะ
มา
ไปที่ล่ะไปบ่
ใหม่
ไปไปมา
มา กว่าเดิม ขอเติมเพิ่มให้เต็มจะเพชรเข้ม
ตามนั้น โอ้เพิ่นมาปูสาดแล้วครับพี่น้อง
ของชิน น้อง อาจารย์ทางหลวงพ่อ ทรงควรหนอ ทรงโพธิงามทรง ควรหนอสมโพธิงาม
บ่กล้าครับ
มันเมาไม้เป็นมันทั่วละ
เอามา จากมาไป
<laughs>
พระนวลนครคือทินสถาน
ผมจะไปมุกใดเนาะประเดี๋ยวพี่น้องครับ
มีบุญ
น้ำไม่ได้อาบมาต้องมือเช้าเดี๋ยวเขาปูสาด
บุญทานพวกลูกหลานสิแลนก้อนหมู่พวก
<laughs> นั่น ศาสตร์
ลูกหลาน
ศาสตร์ยายอีนะครับห้ามย้ายนะครับนี่ คนไหนยายอีครับนี่
ศาสตร์ยายเอมัน
ขอเพียง
มันพุ่นมาแล้วพวกเราหลักคุ้มเดียวกัน
สา
โอ้คุ้มเดียวกันยายอีผมนึกว่าผู้นี้ซื้อยายอี
อยู่ หรือว่า ดังได้
พวกนู้นย่ายศาสตร์สามเทียแล้ว
วัน
ยายเพิ่นตั้งห้านนี่บ่ครับโอ
ขอ้ลาไกล ไปก่อนเด้
นั่งมองนี่แหละเขาเห็นเบิดทุกคน
อเจอกันใหม่
เอ้
ไป
ยเอาแล้วค่อย
ก่อนเด้อเจอกันใหม่
ไหน หมู่บ้านหมู่บ้านไง
จตุ
ข่อยก็อยากอายเป็นด้วยกันนี่พี่น้อง
รา ผ่องใจ
บางจังหวะ
วัน
เอ๊ะแล้ว
ก็ได้
ใด
โทรมาเตี่ย
อันไหนครับ
ให้สุข
เอ๊ะแล้วโทรมาเตี่ย
สม
บ่เลยครับ ผมเฮ็ดคลิป
เพจเพจคลิปเพจคลิปแบบบ้าน มาเขา
ผู้
ป่ามากเข้ามา
ร้อ งและผู้ฟั
สัตว์สัตว์กลุ่มเดียวกัน
ง ก็
อ๋อ
วางลงแล้วเอ่ยก็
จะเล่นเดียวได้จักแสน
อันไหนครับ
จะเล่นเดียวได้จักแสน
อันไหนก็
เจ้าเล่นเดียวได้จักแสนคลิปอ่ะ
โอ้
เล่บ่
ได้เสียแล้วจากเสียบ่
เล่บ่
เฮ็ดให้เพิ่นเพราะเพิ่นได้เบิ่งกันซื้อดอกครับ
โอ้
ครับ
เห็นเขาเจ้าได้เงินน่ะบอก
โอ้
พวกเจ้ามันไม่เพจคนติดตามหลายอะไรก็ได้เงินเยอะ
เนาะเออเบิ่งให้แหน่เด้อแม่
ก็เอาลงไป ลงทานบอกเขาแม่
อันนี้ไงจะพรุ่งนี้เช้าลงทานไหมของเราไง
เขียนหลายแม่ญาติเราเยอะอ่ะมันตั้งหลายเจ้า
หมอลำบ่ได้มาโดนบ่ได้แล้วครับเนี่ยบ้านนี้
ปีที่แล้วกลายเป็นอัน
ปีที่แล้วอีหยังมาครับ
นครศรีสารนครศรี
อักษรนครศิลป์
โอ้ยเป็นสิบสิบยี่สิบปี
โอ
ไม่เคย้พอขนาดนี้สิ
โอ
อัน้นี้มาจากกรุงเทพเลยนี่
โอ้ยุ่งเทพบ่ครับ
แต่ตะกี้มองมองอยู่กรุงเทพ
อืม
ยังไม่ได้มีอุ๋งอิง
อืม
อุ๋งอิงยังไม่ได้อันนี้เลย
ตะกี้เป็นก้อยชนิดนี้อ๋อ
ปล่อย เพราะว่าไปเบิ่งน้ำกรุงเทพ
เคยเคยเบิ่งแต่แต่ตอนก้อยอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ
พี่น้องผู้ฟัง
ครับ
บัตรละ
น้อง
ร้อยยี่สิบบาทหรอเสือร้อยหกร้อยแปดนี่แหละ
ธุ ลี
เออร้อยแปดสิบบาท เบอร์หอดเที่ยงคืนเอง
อ๋ออันนี้ก็ยุ่งเทพเพื่อกันนี่ครับเนี่ย
ขอบพระคุณ
อ๋ออันนี้ม้าม้าบุญซื้อๆที่เนี่ย
ท่านอีกครั้งด้วยพ
อ๋อ
น้ำน้ำอยู่น้ำเนี่ย
ลั ง
โอเคตอนเย็นเจอกันครับ
ตั้งแต่ไปอีสานเนี่ยก่อนอีสานแล้วเพิ่นยังตามไปเลย
ครับ
วัน
นั่นได้คุยน้ำจะได้ด้วยพี่น้องเป็นไดเป็นไดนี่ข่อยได้นี่
เป็นใจ
ข่อยได้นี่ข่อยได้นี่เอ้ยได้คุยน้ำจะได้ด้วย
วันที่สิบแปดตุลา หกแปด ดวงแสง
ไปเยี่ยม
วันนี
เบื้องศาสตร์เพิ่นดีๆนี่ให้หายได้เนี่ยศาสตร์เพิ่นเนี่ย
วัดป่าธรรมปัจ
รู้เรื่องบ่ เออ
นาแห่งนี้จังแม้นเฮ็ดดีประเพ
ห้ามศาสตร์เพิ่นหายนะ เออเบิ้งดีๆเบิ้งดีๆ
ทอดกฐิน พระอาจารย์วีรวัฒน์สันต
หนึ่งสองสาม
ม โน
อันนี้ศาสตร์สันเดอร์นี่นี่ของฉันนี่นี่ข้างล่างนี่
เป็นผู้จัดเป็นพระนักพั
นี่แถมนี่
ฒนา ช่วยเรียนให้พ่อแม่
เดี๋ยว
พี่น้องมาฟังร้อง
เดี๋ยว ย่างไปคุยน้ำจนได้เห็นว่าลูกพี่ได้นี่ เอานี่เด้ เอาได้สอกกันแล้วเพิ่นมาจากกรุงเทพเนี่ย เออต้องสีดว่าไผเนี่ย
กี่ปีเนี่ยละ
<laughs>
ทูลสถาบัน
เออ
มีพ่อหลวง
เมื่อแรงกันหาไอ้บ่เห็นไอ้นั่งอยู่นี่เด้อ
มัน
กันหาไอ้บ่เห็นไอ้นั่งอยู่ศาสตร์นี่
แม่หลวงเช่นกันได้ผูกพัน
ถ้าสมมติว่าอยาก ติดต่ออย่างไอ้ไอ้นั่งอยู่ศาสตร์เนี่ยพื้นไล่ๆเนี่ย
ใหญ่
บอกผมจะคุยเรื่องงานดีกว่า
เออ
ภาคเหนื
มือเศร้าเนี่ย
อกลาง
เออ
ชั่วโมงหนึ่งสิบห้าเก็บไป
อีสา น
เท่าไหร่กว่า
ชั่วโมงหนึ่งสิบห้า
ชาวบ้านตะวัน
หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีสู่เฮ็ดเอาโล่ที
ว่าจะมาเลี้ยวดีเลี้ยวสุดแล้ว
เออ
ปกติมันนี่เกือบสองชั่วโมงได้
อ่า
สองพระอ
เลยมาถ่าพระเจ้า
งค์ทรงไป
เจ้ามาขึ้นเออที่ว่าบางเศร้านี่เรียนสวน
ให้ความเมต
สสถานที่มันง่ายน้ำ
กันวุ่นวันวุ่นวันเลย แม่นครับ
เออ
โครงการเศรษฐกิจ
เอาไง แป๊บเดียวเนาะผมยังเงินอยู่เอ้าเร็วครับมันดีวะ
พอเพียง
เก็บมาเบิดบ่ได้ไปเหลือไว้อยู่พุ่น <laughs> สุเก็บมาเบิดบ่
เบิร์ดเบิร์ดครับเบิร์ด
เออ เอาโอเค
พระราชทา
เริ่มเก่งแล้วครับพี่น้องครับ
นคนหลวงตั้งมา เพื่อพวงประชา
พี่น้องผู้ใดน้ำหาผมบ่เห็นมือแรงผมนั่งอยู่นี่เด้อครับเด้อ
สุขสมร่มเย็
เลาะศาสตร์ยายเอนี่แหละ
น โครงการแก้มลิง
นั่งก่อน
ทดน้ำเขตชัยยา
ฝากพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
แห้งแล้
สาวน้อยลำเพลินโชว์รับเชิญโดยพ่อโจอุ๋งอิง
งจำเป็ น
และพระเอกนางเอกนะครับ
แก้ม ลิงทั้งคงเคยเห็นจึงเป็
อลังการแท้แน่นอน นะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
นอาหารข้างแก้มจึงเต็
ใกล้กัน ประมาณสามสิบกิโลครับ
มปาก หากกิ
อยู่ที่ภูเวียง
เลสวัฒนธรรมมันถอยลงต่ำยังกะมิดซี
สาวน้อยอยู่หนองเรือ ตอนนี้ระบบต่างๆเอาไว้ใจได้แล้วครับ
คนอีสานจงสามัคคี ตรงนี้ช่วยกันสิ่งสำคัญชาวไทย
เริ่มลงตัวนะครับ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่น้ำความชำนาญการฝึกฝ้น
รักษาไว ซึ่งคุณความดี
นะครับ
มีศีลกินทานตามกาลสมัย ทำบุญตามเดือนอีสานไทย
ขอบคุณพี่น้องครับไปทั้งใดหาแนวอยู่แนวกินมาฝากทีมงาน
เอิ้นฮี สิบสองพี่น้องจงจำ
นะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับเพราะได้เติมกำลังใจกันไปนะครับพี่น้องสำหรับคนอยู่เบื้องหลังเนาะ
ความซื่อสัตย์ตรงต่อกันตักบาตรรวมกันนั้นคือวัฒนธรรม
นะครับ บ่มี คอนไว้เพิ่นนี่กะ สิ่งสวยๆงามๆเขาก็ เฮ็ดเองบ่ได้เนาะพี่น้องครับต้องอาศัยนะครับพลังมดที่แหละครับ
อนุรักษ์เสียงแคนเสียงลำให้ควา
ขับเคลื่อน บ่ว่าที่เป็นคอนไว้ ศิลปินแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรี
มพยา
คอสตูม
นุภาพ
นะครับ
มี
เบิดทุกแผนกครับ
พี่น้องไทยจะได
เพื่อให้พี่น้องได้ชมภาพสวยๆงามๆนะครับความสุขด้านหน้าเวทีนะครับมาดูหมอลำก็อยากให้เสพความสุขให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ
้ สุขล้น ถ้าทุกคนนั้นมีความสามัคคี
นะครับ สำหรับโชว์ที่เริ่มเมื่อคืนนี้ที่โชว์ใหม่ พวกอุปกรณ์ต่างๆ โอ้ถือว่าลงโตเลยครับ อยากให้พี่น้อง มาสัมผัสลงกรุงเทพรอบนี้ไปกันหลายๆครับ ไปดูความสวยงาม นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ